คอยช็อปสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอน bypass iPhone 7 Plus นะครับ ด้วยงบไม่เกิน 20 บาทนะครับ พอดีมีหลายๆท่าน inbox มาสอบถามเยอะครับก็ ขั้นตอนแรกเราไปที่หน้าเว็บของทางร้านนะครับ เข้าสู่ระบบนะครับ หากท่านไหนยังไม่มี user สมัคร user ที่ในตรงนี้นะครับ การลงทะเบียนนะครับ กรอกอีเมลรหัสผ่านนะครับ แล้วกดต่อไปแล้วก็กดต่อไปแล้วก็กดไปก็ไม่ใช่กดกรอก ชื่อและนามสกุลนะครับ แล้วก็อื่นๆ เบอร์โทรอะไรต่างๆ เข้าหน้าเว็บมาแล้ว เมาส์ชี้ที่สถานที่สั่งซื้อนะครับ กดที่ IMEI Service นะครับ ค้นหา IAPRO IA Pro นะครับ เลื่อนหาตัวนี้นะครับ เราใช้เป็นตัวนี้ 0.5 เครดิตนะครับ 2.5 กว่าเครดิต โมเดล support นะครับiPhone 6s ถึง iPhone X นะครับ แล้วก็ โมเดล iPad นะครับ ที่ support 0.503 เครดิต ตกอยู่ประมาณ 16 บาทกว่าๆครับ แต่ถ้าเป็น ทางร้านเป็น User VIP ครับ แต่ถ้าเป็น User ธรรมดา 0.5 ครับ ตกอยู่ 17 บาทกว่าๆครับ เรามาดาวน์โหลดโปรแกรมก่อนนะครับ ลิงก์อยู่ใต้นี้ครับ คลิกขวา เปิดลิงก์แล้วดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้นะครับ เดินคลิกเข้าไปแล้วก็เราจะโดดเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้คือโปรแกรม bypass นะครับ แต่ข้างล่างคือ โปรแกรม Jailbreak นะครับ โปรแกรม Jailbreak เรามีแล้วนะครับ เราจะดาวน์โหลดแค่ โปรแกรม bypass เท่านั้น อย่าลืมปิดแอนตี้ไวรัสด้วยนะครับ ถ้าไม่ปิดแอนตี้ไวรัสไอโปรแกรมจะทำงานไม่เต็ม 100% นะครับ
เนี่ยน้ำอะไรพี่น้ำมะขาม
น้ำพริกมั้ง จะน้ำพริก ดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราเปิดขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็แตกไฟล์ได้เลยครับ แตกไฟล์เสร็จแล้วดับเบิลคลิกเข้าไป คลิกขวานะครับ ก็ run admin ครับ ตอนนี้โปรแกรมยังเจอ iPhone 11 อยู่ครับ ยังไม่เจอ iPhone 7 ที่เราเสียบสายอยู่นะครับ เพราะว่า เครื่องคอมเราเสียบ 2 เครื่องนะครับ เพราะว่าเราใช้กล้อง iPhone 11 ฉายอยู่ครับเนี่ยกล้องตัวนี้ครับ ที่ถ่ายมือถือ มันเลยเจอเราต้องถอดเสียบใหม่หนึ่งครั้ง แต่ก่อนจะถอดเสียบใหม่ สมมติว่าถ้าเครื่องยังไม่ได้ jailbreak เนี่ยมันจะขึ้นกากบาทนะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้ลงทะเบียน ก็จะกากบาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถอด ไปเสียบใหม่ ให้โปรแกรมมันเจอเครื่องก่อนนะครับ แต่เครื่องนี้ทางร้านได้ ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ แต่ขั้นตอนลงทะเบียน เนี่ย ไอคัดลอก serial number นะครับ serial number เข้าไปที่หน้าเว็บ แล้วกรอกตรงนี้นะครับ แล้วกดสั่งซื้อได้เลยครับ ใช้เวลาไม่นานครับไม่เกิน 10 นาทีครับ แต่ทางร้าน กดสั่งซื้อไปแล้วนะครับ หมายถึงว่าลงทะเบียนเครื่องไปแล้ว มาดูที่ประวัติเนี่ยแต่ตอนนี้ครับ ลงทะเบียนไปแล้ว แต่ jailbreak status jailbreak ยังขึ้น no นะครับ เราจะมา ทำการ jailbreak กันนะครับ jailbreak เราสามารถใช้โปรแกรมอะไรก็ได้ครับ หรือ jailbreak ผ่าน Linux ก็ได้ครับ เนี่ยตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็ได้ หรือจะใช้เป็น ไอ L Pro Max หรือ ใช้เป็น ไอโปรแกรมอะไรนะ โปรแกรมอะไรสักอย่างนะจำไม่ได้ละจำชื่อไม่ได้ แต่ทางร้านจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ ไอ jailbreak หาก ลูกค้าท่านไหนจะใช้เป็นตัวนี้ด้วยนะครับ ที่ไว้สำหรับ jailbreak พิมพ์ค้นหาไป LPROMAX เนี่ยครับตัวนี้ครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเข้ามาแล้วก็ติดตั้งโปรแกรมครับ แต่ทางนี้แต่ทางร้าน มีแล้วนะครับติดตั้งโปรแกรมแล้วดาวน์โหลดมาแล้ว กดเข้าไปเลย โอ้ ขออภัย <laughs> ขออภัยนะครับพอดี ไอ มือไวไปหน่อยครับ พอดีกด ให้เข้าโหมด รีบูต แต่พอดี มันสั่งให้เครื่อง iPhone 11 ไป เริ่มใหม่สักครู่ รอเชื่อมต่อกล้องสักครู่นะ มาละ เมื่อกี้นะครับเราผิดพลาดเราสั่งผิดเครื่องเราต้องถอด ใหม่หนึ่งครั้งแล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ เพื่อให้โปรแกรมเจอ iPhone 7 Plus นะครับ เนี่ยเจอแล้วครับ iPhone 7 Plus เรากด Enter Recovery Mode นะครับ นะฮะ เข้ามาใน หน้า Recovery แล้วครับ หากเข้ามาหน้า Recovery แล้ว กดที่ Boot Device ครับ นะครับ จากนั้นเราต้องกด Start แล้วก็เข้าหน้าโหมด DFU นะครับ ใครเข้าไม่เป็นดูทำตาม ไอ ขั้นตอนนี้เลยครับ กด Start แล้วก็กด ลดเสียงแล้วก็ power แล้วก็ปล่อยปุ่ม power นะครับ หากใครทำเป็นแล้วกดปุ่ม Start กดเข้าหน้า DFU ได้เลยครับ กด Start นะครับ เครื่องเข้าหน้า DFU แล้วนะครับ นี่คือวิธีการ jailbreak นะครับ โอเค หาก jailbreak เสร็จแล้ว สักครู่ครับ หาก jailbreak เสร็จแล้วเราลองเช็ค ถอดเสียบใหม่อีกครั้งครับ ว่า jailbreak ผ่านหรือเปล่า ปิดโปรแกรมไปได้เลยนะครับ เหมือนจะ jailbreak ผ่านแต่ ไอ driver มีปัญหานิดหน่อยครับ ลองถอดเสียบใหม่อีกครั้งครับ มาแล้วครับ นี่นะครับ ไอ jailbreak แจ้ง ผ่านแล้วนะครับ เขียวแล้ว แล้วก็ register การลงทะเบียนก็ ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ สมมติว่าถ้าท่านไหน ยังไม่ลงทะเบียนทางร้านบอกไปหรือยัง น่าจะบอกไปแล้ว <laughs> โอเคครับ จากนั้น เราก็เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ไทยอยู่ไหนเนี่ย นะครับต่อ Wi-Fi เสร็จแล้ว เรากด Start bypass เลยครับ รอสักครู่ครับ โอเคครับ พิมพ์มาหน้านี้แปลว่าเสร็จแล้วนะครับ ถอดเสียบใหม่สักครู่ นี่นะครับเราเปิด 3 YouTube มาเช็คดู ก็ได้ครับ ขึ้น นี่ครับลง ล็อกอิน ไอคราว ได้ครับ เดี๋ยวลองปิดเครื่องเปิดใหม่นะครับ โปรแกรมตัวนี้ก็ปิดไปเลยก็ได้ครับ โอเคครับ ทาง ถ้าเติมเครดิตนี่ทาง เติมเครดิตเว็บของทางร้าน กดที่วิธีชำระเงินครับ แล้วก็ สามารถสแกนพร้อมเพย์ได้เลยครับ แต่ถ้าฝากเป็นเงินบาท จะตกอยู่1เครดิตเท่ากับ35 บาทนะครับ นี่ครับชื่อบัญชีบจก.คอยช็อปนะครับ หรือจะฝากเป็น กระเป๋า USD หรือ Binance ก็ได้ครับ ฝากเครดิตขั้นต่ำ10 เครดิตนะครับ พอดีมี หลายท่านสอบถามมา หากทำการฝากมาแล้วจะถอนออกได้ไหมครับไม่สามารถถอนมาออกได้นะครับ ฝากแล้วจะเป็นเครดิตอยู่ใน ยอดตรงนี้เลยนะครับยอดเงินสามารถไปสั่งซื้อโปรแกรมอื่นได้ครับ แต่จะไม่สามารถถอนเป็นเงินบาทได้นะครับ จะลงทะเบียน หรือ สั่งซื้อโปรแกรม ก็ได้ครับ unlocktool สมมติว่าเราจะซื้อ unlocktool ครับ unlocktool เนี่ย unlocktool ต้องกดตามที่หนังสือ Server Service นะครับคลิกตรงนี้แล้วมาค้นหา unlocktool ครับ unlocktool 15 ดอลกว่า 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือนครับแล้วแต่สะดวกจะเลือก RTC ก็มีครับ โอเคครับ ทางร้านขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ